สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ needThaiBot นะครับ ก็วันนี้จะสอนใช้บอทหรือว่า เอ ไอ Trade ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ ขั้นตอนพวกนี้ง่ายๆเลย ลิงก์สมัครนะครับ อยู่ใต้คลิป สมัครสมาชิกในลิงก์ ที่ใช้สมัครก่อน เสร็จแล้วก็จะมีลิงก์สำหรับ กดเข้าไปเพื่อรับบอทหรือว่าดาวน์โหลดบอทเข้ามาบอทเนี่ยจะเข้ามาอยู่ใน Account จะไม่ได้เข้ามาอยู่ในคอมหรือในมือถือนะ คือบอทที่เรากดโหลดมามันจะอยู่ใน Account Account ที่เราสมัครสมัครเสร็จแล้วเรามาล็อกอินล็อกอินในแอป ล็อกอินในแอปเสร็จแล้วเราเข้าไปในเว็บในเว็บตอนที่เราจะกดอ่าเรากดรับบอทเนี่ยมันก็ใช้ล็อกอินอีกทีหนึ่งให้ใช้ล็อกอินตัวเดียวกันต้องเป็นตัวเดียวกันบอทมันถึงจะเข้ามาอยู่ใน Account นั้นนะครับล็อกอินจะต้องเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเวลามันขึ้นมาให้ล็อกอินนะครับ ตามหลักเลยก็คือสมัครในเว็บ ใช้ล็อกอินนั้นในแอปก็ใช้ล็อกอินเดียวกันในเว็บตอนโหลดบอทเข้ามาก็ใช้ล็อกอินเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามีบอทบอทเราเข้ามาแล้วกดรับจากเว็บมาแล้วเนี่ยเข้ามาในแอปนะครับดูที่แถบด้านล่างไปที่ Algo นะครับ cTrader Algo Algo คือบอทจะเข้ามาอยู่ในนี้ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะ บอทของเราที่เรากดมามันอยู่ในนี้แล้วไหมพอมันอยู่ในนี้แล้ว เรากดเพิ่มตัวที่เราต้องการจะเทรด อันนี้เป็นตัวอย่างวิธีการใช้ให้ดูนะครับ แนะนำว่าควรจะลองใน demo ก่อนนะครับ ว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรเป็นไปได้ไหมบอทที่เราโหลดมาเวอร์ชันนี้ทำกำไรได้ดีไหมนะครับถ้าเราลองใน demo แล้ว มันสามารถทำกำไรได้เกินสองร้อยไม้ขึ้นไปแสดงว่าบอทตัวนั้นใช้ได้สามารถช่วยเราทำกำไรได้แล้วก็ค่อย พิจารณาที่จะใช้กับเงินจริงนะครับค่อยลงทุนเงินจริงเข้าไปนะครับอันดับแรกก็ลองใน demo ก่อนแต่ demo เนี่ยมันจะลองได้ทีละตัวแล้วก็ทีละคู่เงินหรือว่าทีละ บอทลองบอทได้ทีละตัวแล้วก็ทีละคู่เงินเท่านั้นนะครับ คือหนึ่ง หนึ่งถ้าจะ ลองอีกตัวหนึ่งต้องปิดตัวเก่าก่อนแล้วก็ไปเปิดอีกตัวหนึ่ง เลือก time frame ที่เราต้องการให้บอทเทรดแล้วก็ตั้งพารามิเตอร์ คลิปที่แล้วผมสอนวิธีตั้งพารามิเตอร์เอาไว้แล้วคลิปนี้ก็จะทบทวนคร่าวๆนะครับ เปิด buy ให้บอทเข้า buy ไหมให้บอทเข้า sell ไหมถ้าใช่ก็ตอบ yes นะครับ ส่วนพวก indicator ผมตั้งค่าเอาไว้แล้ว จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แนะนำว่าควรจะเปิดทุกตัวเพราะว่าบอทผมจะพิจารณาโดยใช้ indicator หลายตัวในการตัดสินใจเพื่อที่จะวิเคราะห์ทิศทางแนวโน้มตลาดต่างๆเพื่อที่จะจะเข้าออเดอร์ว่าจะเข้าในทิศทางไหนนะครับเพื่อที่จะมันจะได้ช่วย ทำกำไรได้ดีมากขึ้นนะครับ ทำกำไรได้หรือไม่ได้ทุกคนต้องไปลองเอง ตัดสินใจดูด้วยตัวเองนะครับ run test เอง ฝึกเนี่ยปล่อย run ใน demo เองดูว่าบอททำงานประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ตั้ง ที พี ตั้ง stop loss ตั้งเองนะครับ volume lot เราจะเทรดล็อตที่เท่าไหร่ อันนี้เราก็ต้องไปพิจารณาตั้งเอาเอง แต่เดี๋ยวผมจะสอนดูว่ามีทุนเท่านี้ควรจะเทรดที่ล็อตเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสอนในคลิปนี้ไปเลยนะครับ Margin level ต่ำกว่า Margin level ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการเปิดออเดอร์ คือเรามีการตั้งตัวคุม Margin ตรงนี้ จะตั้ง สองพันเปอร์เซ็นต์ สามพันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เราตั้งเปอร์เซ็นต์ Margin เอาไว้เพื่อคุมไม่ให้มันบอทเวลา Margin เหลือน้อยเนี่ยบอทมันจะไม่ต้องเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะรักษาพอร์ตเอาไว้นะครับ Order per trade อ่าเวลามีจังหวะเข้าจะให้บอทเปิดทีละกี่ไม้ จะเปิดทีละหนึ่งไม้สองไม้สามไม้สิบไม้ก็ได้ คือณจุดเดียวกันจุดเปิดเดียวกัน เปิดพึบเรียวสามไม้ ที่ราคาเดียวกันจุดเปิดเดียวกันสามไม้สิบไม้ห้าไม้ที่ราคานั้นก็ได้นะครับ อันนี้คือ order per trade ว่า เมื่อถึงจุดมีโอกาสเปิดเนี่ยบอทมันจะเปิดกี่ไม้ให้ให้เปิดกี่ไม้ แล้วก็ total position position ทั้งหมดเนี่ยไม่ให้บอทเปิดเกินเท่าไหร่ อาจจะยี่สิบก็ได้สามสิบก็ได้ห้าก็ได้หนึ่งก็ได้สามก็ได้ ไม่ให้เปิดเกินหนึ่งไม้ ไม่ให้เปิดเกินสามไม้ อันนี้คือ total ทั้งหมดนะครับ order per trade คือเปิดทีละกี่ไม้ เสร็จแล้ว order ทั้งหมดไม่เกิน total position นี่คือ order ทั้งหมดไม่เกินกี่ไม้นะครับเวลาเปิดปิดบอทนะครับ จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ จะตั้งเวลาเปิดปิดบอทเท่าไหร่ก็ได้ แต่ในคลาวรู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เวลาเป็นของอังกฤษนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะเราใช้ตัว spread limit มาคุมแล้ว spread limit ก็คือถ้า spread เกิน limit ตามที่เราตั้งไว้เช่น ถ้าเราตั้งไว้สอง แล้ว spread ปัจจุบันในตลาดมันเป็นสิบ สิบห้า คือ spread มันห่าง มันก็จะไม่ทำการเทรดให้เรา มันก็จะรอเทรดให้เวลาที่ spread มันต่ำลงมา ตามที่เรากำหนดไว้ ถ้าเรากำหนดไว้สอง spread ไม่เกินสอง ก็คือ spread แคบมากๆนะครับ spread ดีมากๆ มันก็จะเปิดให้ในช่วงเวลานั้น เพราะนั้นเราตั้ง spread ได้ ตั้งค่า spread ได้อ่า daily price control อันนี้ของผมควบคุมราคา high low เช่นกันตัวนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ จะตั้ง ห้า หรือตั้ง สิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราอันนี้ ห้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ได้หมดนะครับ แต่พยายามอย่าตั้งสูงเกินไปนะครับ สัก ห้าสิบ pip เจ็ดสิบ pip นี่ชักจะสูงเกินไปแล้วนะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ตัวตั้ง ถ้าเราตั้งไว้ ห้า pip กับหรือ สิบ pip เนี่ยสมมุติในในตัวอย่างคือ ห้า pip ถ้าราคามันมาในรัศมีของราคา high ประจำวัน daily high มันจะมีราคา high low ประจำวันอยู่ ถ้าตัวนี้ตรงนี้เป็น high price เนี่ย ถ้าราคามันอยู่ในรัศมี ห้า pip ของราคา high มันก็จะไม่เข้า buy นะครับ มันจะรอเข้า sell อย่างเดียว สำหรับ low price ก็เหมือนกัน ถ้าราคามาอยู่ในรัศมี ห้า pip range ห้า pip ของราคา low ประจำวัน daily low price เนี่ย มันก็จะไม่เข้า sell จะเข้า buy อย่างเดียว เหมือนกับสูงกับต่ำ ถ้าราคาสูงเกินไปจะไม่ buy ต่อ ถ้าราคาต่ำเกินไปจะไม่ sell ต่อ จะรอพิจารณา buy จะ buy ตอนที่ indicator ตรงกันแล้วมีจังหวะเข้า มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้น มันก็ถึงจะเข้า buy ให้นะครับ เช่นเดียวกับการ sell ข้างบนเหมือนกันตรงราคา high ถ้า indicator หลายตัวมันตรงกันมัน matching กัน มีแนวโน้มว่าจะลงมันก็ถึงจะเข้า sell ให้นะครับ อ่า อันนี้สำหรับราคา ห้าสิบสอง week ผมตั้งเป็น no ไว้นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ราคา อ่า ราคา high low ห้าสิบสอง week high ห้าสิบสอง week low นะครับ อ่า price action เปิดไว้ อ่า ส่วนตรงนี้ตัว lot increase ทำกำไรบอททำกำไรได้ทุกๆกี่เปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มล็อตอัตโนมัตินะครับ จะให้เพิ่มเท่าไหร่ก็ตั้งเข้าไปได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ล็อต เพิ่มทีละกี่ล็อต ทุกๆกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ก็แล้วแต่หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็ตั้งว่าถ้าบอททำกำไรได้อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เพิ่มล็อตตามนี้นะ มันก็จะ เพิ่มล็อตให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปทำอะไรเลย อ่า enable auto ที พี auto เอส แอล อันนี้ auto ที พี auto เอส แอล จะให้มันตั้ง ที พี อัตโนมัติ หรือตั้ง stop loss อัตโนมัติไหมนะครับ ที่แนะนำตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ บางตัวเหมาะที่จะใช้งาน สอง ตัวนี้ บางตัวอาจจะไม่เหมาะนะครับ อันนี้ต้องไปทดสอบแล้วก็ลอง วิเคราะห์พิสูจน์แล้วก็วางแผนด้วยตัวเองนะครับ เปิด Fibo นะครับ ใช้ Fibonacci yes นะครับ แล้วก็ Fibonacci period อันนี้จะตั้งไว้หมดแล้ว ทีนี้เนี่ย การที่จะ run test จะต้อง run ในคอมเท่านั้นนะครับ เปิดในคอมเท่านั้น หรือ run ใน demo แล้วก็ลองปล่อยวิ่งไปสัก สองสาม week แล้วก็ดูที่ว่ามันโอเคไหม อ่าทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนหรือเปล่านะครับทำกำไรได้เกิน สองร้อย ไม้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราดูว่า demo มีประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจลงเงินจริงนะครับ ว่าบอททำงานได้ดีไหม ก็ถ้าจะเริ่มใช้ก็กด Start C bot ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีนี้ก็คือ จะสอนบอกเรื่องล็อตอีกทีนะครับ การที่เราจะดูล็อตว่า มีเงินเท่านี้เทรดล็อตเท่าไหร่ดีนะครับ กดเข้าไปที่คู่เงิน คู่ที่เราใช้เทรดหรือคู่ที่เราจะเทรดหรือคู่ที่เราให้บอทเทรดเนี่ย ไปที่ create order นะครับ จะเป็นปุ่ม new order สีน้ำเงินขวามือด้านล่างนี้ก็ได้ หรือ ไอ้รูปแฟ้มแล้วก็มีเครื่องหมายบวกด้านบนขวามือมุมขวาบนสุดนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม create order เหมือนกัน แต่ถ้ามันจะมีตรงนี้ quantity lot ขึ้นอยู่กับ leverage ของแต่ละคนนะ บางคนอาจจะ leverage หนึ่งต่อ สามสิบ บางคน leverage หนึ่งต่อ ห้าร้อย บางคน leverage หนึ่งต่อ สองร้อย ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ leverage ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้ามาเช็คเองว่าของเราเนี่ย balance เราเท่านี้เงินทุนเราเท่านี้เราเทรดล็อตเท่าไหร่ได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะ จี บี พี เจ พี วาย ถ้าเราอยากจะเทรด ศูนย์จุดหนึ่งล็อตนะครับ เราจะต้องใช้เงิน แปดร้อย กว่า เอ ยู ดี ตรงคำว่า quantity loss ด้านล่างจะมี buy margin บอกนะครับ เป็น เอ ยู ดี Australian Dollar แปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ ดอลอันนี้สำหรับ ศูนย์จุดหนึ่งล็อตสำหรับ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ แล้วถ้ากำไร สาม pip นะครับ เราจะได้ สาม ดอลยี่สิบ นะครับผม ตามนี้ แล้วก็เปลี่ยนล็อตดูได้ว่า ถ้า หนึ่งล็อตใช้เงินเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการดู อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะว่า margin ที่เอามาเปิดใช้เนี่ย ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของ balance เพราะฉะนั้น balance เราต้องมีเท่าไหร่ ถ้าเราจะเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเนี่ยใช้เงิน แปดสิบสอง ดอล balance เราควรจะมีสัก เจ็ดร้อย แปดร้อย หรือ ห้าร้อย ขึ้นไปก็ก็น่าจะโอเคนะครับ มันเป็นการคำนวณ balance ด้วย สมมุติถ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แปดสิบสอง ดอลเนี่ย ก็คือมีร้อยหนึ่งก็เปิดได้ถูกต้อง แต่ว่า free margin มันจะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นสักสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยหรือถ้า แปดร้อย ขึ้นไปเลยคือยิ่งดีนะครับ ถ้ามี balance แปดร้อย คือยิ่งดี คือมันก็จะใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ balance นะครับ แต่ควรจะมีเผื่อไว้สักนิดหนึ่ง สมมุติว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตเนี่ยใช้ แปดสิบ ดอลในการเปิดก็ควรจะมีสัก สองสามร้อย ก็ยังก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวเช่น S O U S D เนี่ย ต้องเข้ามาดูนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งล็อตนะครับ ถ้า leverage ของบางคนอาจจะ หนึ่งต่อ ห้าร้อย หรือ หนึ่งต่อ สามสิบ เนี่ยอาจจะเปิดได้เยอะกว่า เช่น มันอาจจะต่ำสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งล็อต หรือบางคนอาจจะต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งล็อต แต่อันเนี้ยเราเข้ามาเรามากดที่ล็อตเลยว่า ตัว S O U S D หรือ S O L U S D เนี่ยต่ำสุดมันเทรดได้กี่ล็อตนะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่งล็อตใช้เงิน ยี่สิบ ดอลยี่สิบ ดอลก็ถ้ามีประมาณ สองร้อย ก็คือ perfect เลย มันก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของ balance พอดีนะครับผม ก็คือเงินทุนที่ต้องใช้คือ สองร้อย ในการเปิดตัวนี้ก็จะ perfect หรือมากกว่า ยี่สิบ ขึ้นไป เช่น สี่สิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ขึ้นไปก็คือก็คือดี แต่ถ้า สองร้อย ก็คือ perfect เลยนะครับ สองร้อย ขึ้นไป มันก็จะมี free margin เหลือพอที่จะ run พอร์ตได้ หรือเปิดออเดอร์เพิ่มได้นะครับ นี่คือวิธีการดูล็อตเรากดเข้าไปดูได้หมดเลยว่า อ่า อย่างตัวเนี้ย แอล ที ซี ยู เอส ดี อ่า ล็อตต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บางคนอาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่ำสุด บางคนอาจจะอยู่ที่ หนึ่งล็อตนะครับ อย่างตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้เงิน สิบสาม เซนต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้เงิน อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช้ สิบสาม เซนต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้เงิน หนึ่งจุดสามสี่ ดอลนะครับ หนึ่ง ดอล หนึ่ง ดอล เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ตัวนี้มี สิบ ดอลก็เทรดได้นะครับ มี สิบ ดอลก็เทรดได้ ถ้า หนึ่งร้อย ดอลก็เลยคือยิ่งดีนะครับผม อันนี้คือ อ่า แอล ที ซี ยู เอส ดี ก็คือลงทุนน้อยนะครับ แต่มันก็จะได้กำไรน้อยด้วย แต่ว่า อัตราการที่เราจะเสีย มันก็จะน้อยลงไป เพราะว่ามันลงทุนน้อยลงนะครับ ตัวไหนที่มันใช้ margin น้อย เราก็จะได้เปรียบมากขึ้น เพราะว่าเหมือนกับว่า เราก็เอาเงินไปเข้าไปลงทุน มันก็มีโอกาสที่จะใช้เงินน้อยในการลง แล้วก็ถ้าเสียแล้วก็เสียน้อยกว่านะครับผม ถ้ามีโอกาสทำอะไรต่อเนื่องได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ โดยที่โอกาสเสียเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป เพราะว่ามันใช้ margin เปิดค่อนข้างน้อยนะครับผม โอเคนะ นี่ก็คือวิธีการใช้ เอ ไอ Bot อ่า สมัครที่ลิงก์ ลิงก์สมัครสมาชิก เปิดโบรกนะครับ สมัครสมาชิกเปิดโบรก สมัครลิงก์เสร็จแล้วใช้ Account Login เดียวกันจะใช้ Google สมัคร Facebook สมัครหรือ Apple Apple ไอ ดี สมัครได้หมด มันจะขึ้นมาเลยตอนที่เรากดเข้าไป Sign up ว่าจะใช้ Apple Gmail หรือว่า Facebook กดเข้าไปในนั้นเลยจะง่ายกว่า กดเข้าไปตามนั้นแล้วก็สมัครเข้าไปใช้ล็อกอินเดียวกัน ในการที่จะโหลดแอปแล้วก็เข้ามาในแอป ทีนี้เนี่ยกดลิงก์สำหรับเพื่อที่จะรับบอทให้เข้ามาอยู่ใน Account ก็คือโหลดบอทโหลดบอทมาอยู่ใน Account เราก็ใช้ล็อกอินเดียวกันในการ ในในการ sign in เข้าไปนะครับ ทีนี้บอทก็จะเข้ามาอยู่ในเขานะครับ พอบอทเข้ามาอยู่ในเขาก็ตามที่บอกก็เข้ามาดูใน Algo ได้เลยนะครับ ว่าบอทมาโผล่แล้ว แล้วก็มาเซตตั้งค่า พารามิเตอร์ตั้งค่าว่าจะเทรดตัวไหน time frame ไหนนะครับผม โอ้ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องบอกคือ เราคอยดูใน journal นะครับ ไปที่ journal ว่า จะเป็นรายงานว่าบอทกำลังทำอะไรอยู่ บอทมันทำไมถึงไม่รัน มันเกิดทำไมถึงไม่รันเพราะอะไรนะครับผม แล้วบอทกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็สามารถ คอยเช็คดูใน journal ได้ ถ้าเป็นในคอมก็จะเป็น log log นะครับ เป็น log ก็ทุกอย่างจะมีบอกใน อยู่ในกลุ่ม Facebook และกลุ่ม ไลน์ มีสอนไว้เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็เวลามีอัปเดตบอทเวอร์ชั่นใหม่ ถ้า มีถ้ามีนะครับ ถ้าไม่ได้อัปเดตก็จะไม่ได้ลง ผมก็จะลงไว้ใน Facebook แล้วใน ไลน์ บอกทุกคนไว้ว่า เอ้ย มันมีเวอร์ชันใหม่อัพมานะครับ ให้เข้าไปโหลดฟรีนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม น่าจะเข้าใจได้นะ โอเคนะครับ วิธีตั้งพารามิเตอร์ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อ่า ลืมบอกแล้ว เราสามารถเข้ามาดูในกราฟได้ด้วยนะครับ ว่าตัวที่มันเปิดอยู่เนี่ย ไปที่ชาร์ต ว่ามันจุดเปิดมันอยู่ตรงไหน มันเข้าออเดอร์ให้เรายังไงนะครับ กดเข้ามาดูได้ ซูมเข้าซูมออกดูได้นะครับว่าเอ๊ะจุดเปิดที่มันเปิดให้เรามันโอเคไหมเปิดถูกต้องไหมอันนี้เปิด buy อยู่นะครับมันต่ำลงมามันก็เลยเข้า buy ให้เพราะเพราะอย่างที่บอกเราตั้งอ่า high price low price เอาไว้เราตั้งไว้ว่าถ้ามันอยู่ใกล้บริเวณ low ห้าม sell ต่อนะให้ buy อย่างเดียวมันก็จะโดนลากไปหน่อยแต่ก็เดี๋ยวมันก็คงจะหมุนกลับขึ้นมาได้นะครับผมก็ เป็นไปตามธรรมชาติของกราฟเลยนะครับผม เราสามารถเข้ามาดูได้นะใส่ indicator เข้าไปด้วยก็ได้แล้วก็ดูว่ามันเปิดถูกต้องตามที่เราต้องการไหมนะครับจุดเปิดโอเคไหมบอททำงานได้ดีไหม เข้าตามที่ indicator ที่เราเซตไว้ไหมนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับผม ลืมบอกไปนะครับว่าออเดอร์ที่ปิดแล้วจะอยู่ในหน้า history นะครับเรามาดูในหน้า history ได้เลยว่าออเดอร์ที่ปิดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนจะอยู่ในนี้นะครับว่าบอททำกำไรได้ดีไหมประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนเราสามารถดูในหน้า history ได้เลยนะครับ อ่า อย่างน้อยควรจะมี แม่น้ำมากกว่าหนึ่งสายขึ้นไปเช่นสองสายสามสายคือแม่น้ำห้าสายเนี่ยคือ ถ้าสายหนึ่งติดสายหนึ่งติดติดดอยติดรอเนี่ยติดคือมันยังไม่กำไรเรารอที่มันจะหมุนกลับมากำไรเพราะนั้น สายที่หนึ่งถ้ามันติดรออยู่มันเทรดอยู่แต่มันยังไม่ปิดกำไรยังเป็นตัวอ่าสีแดงอยู่แล้วก็ไปเทรดสายที่สองรอได้นะครับเทรดสายที่สองรอถ้าสายที่สองติดก็ไปเทรดสายสำรองสายที่สามรอไปก่อนนะครับก็คือ ระหว่างนั้นสายที่หนึ่งก็อาจจะหลุดแล้วก็กลับมา rotate มาเทรดสายที่หนึ่งได้แล้วก็จะมีแม่น้ำไหลเวียน อ่า หลายสายแม่น้ำไหลเวียนหมุนเวียนได้ตลอดนะครับมีน้ำตลอดไม่ขาดน้ำนะครับผม ก็สามารถใช้เทคนิคพวกนี้ได้ สำหรับบอทเราจะ อ่าคอยเช็คดูในในมือถือหรือในคอมก็ได้ว่ามันเปิดตัวอะไรอยู่ปิดตัวอะไรมาแล้วจะอยู่ในหน้า history หรือเราจะเข้าเทรดเองด้วยก็ได้แต่มันจะใช้ margin เดียวกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะเปลือง margin ถ้าจะเทรดเองไปด้วยแนะนำให้เปิดอีกสายหนึ่ง สายหนึ่งเราใช้เทรดเองด้วยอีกสายหนึ่งให้บอทเทรดไปนะครับ แต่อย่าลืมเรื่องแม่น้ำห้าสายเราอาจจะให้บอทเทรดไปเลยสักสองสามสายสี่สายก็ได้นะครับผม ก็นำไปพิจารณาดูนะเหมือนกับบริหารธุรกิจหลายสาขาแล้วก็ rotate ไปสาขานี้ขาดทุนสาขานี้ได้กำไรคือมันคละคละกันไปกำไรขาดทุนเกิดขึ้นอยู่แล้วในตลาดคละกันสุดท้ายแล้วเรามาดูว่ามันทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ